สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ Honda Wave 125 นะครับ ตัวล้อซีลวดนะฮะปี 2023 นะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ วันนี้อัปเดตราคาแล้วก็รีวิวให้นี่จะเป็นราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นเดือนกันยานะฮะ2566 นะฮะ สีนี้สวยมากแล้วก็ขายดีมากนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มี Honda Wave 125 นะครับตัว ล้อซีลวดนะฮะเข้ามา 1 คันนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะครับรวมจดทะเบียนแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ล้อซีลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ นี่ฮะดำก็จะเป็นสีดำเงานะครับ นี่ฮะเงาวับทั้งคันเลยนะครับผมนะสำหรับสีดำมีทั้งหมดอยู่3สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ เสียดายนะครับตัวล้อซีลวดไม่ทำสีขาวมานะครับเพราะว่า มีเพื่อนๆพี่ๆนี่สอบถามมาเยอะมากนะครับว่า อยากได้สีขาวนะผมว่าสีขาวก็ขายดีนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มดิสบนนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มดิสล่างนะฮะ ปั๊มดิสนี่จะเป็น1ลูกสูบนะฮะตัวนี้จะเป็นล้อซีลวดนะฮะยางนอกนี่ใช้ของ IRC นะครับ ยางนอกนี่ใช้ดีกว่าตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กใช้ของ V Rubber นะส่วน ล้อซีลวดใช้ของ IRC นะขนาดยางก็ 70/90 นะขอบ 17 นิ้วนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับดุมใหม่นะฮะจานดิสนี่ใส่ตัวเดียวกับตัวล้อแม็กไม่ได้นะครับก็คือเวลาจะใส่ล้อแม็กก็ต้องยกชุดนะฮะใส่ล้อซีลวดก็ต้องยกชุดเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเพราะว่าดุมเขาก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวดิจิตอลนะฮะจะไม่มีสายนะครับนี่ฮะ จะไม่มีสายไม้เหมือนตัว เวฟ110นะครับผมนะฮะ เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับ เนี่ยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟรีนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับเวฟ125นะครับ บางคนก็ชอบใส่นะครับบางคนก็ไม่ชอบใส่นะครับถ้า เพื่อนๆพี่ๆเอาไปใช้งานส่วนมากเขาก็ใส่นะครับสำหรับน้องๆวัยรุ่นก็บางคนก็ไม่ชอบใส่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า ใช้งานแบบไหนนะฮะนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะครับ ดำหมดเลยนะครับผมนะแต่ว่ามันจะเป็นดำเงานะครับก็คือมีด้านตรงนี้นะฮะแค่ ตรงฝาครอบแบตเตอรี่ตรงนี้นิดเดียวนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาหมดเลยนะฮะ ระบบไมค์ก็เหมือนกันกับตัวล้อแม็กนะฮะเป็นดิจิตอลนะฮะสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะล็อกคอแล้วก็เปิดเบาะก็เปิดตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะส่วนผ้าเบาะนี่จะเป็น ผ้าเบาะสีดำนะฮะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับแล้วก็สติกเกอร์ ตัวนี้ข้างหลังก็เป็นวงล้อแบบล้อซีลวดนะฮะส่วนยางนอกก็ใช้ของ IRC นะครับยางนอกใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ขนาดยางนี่ 80/90 นะขอบ 17 นิ้วนะหรือว่า 250 นะวงล้อก็เป็นวงล้อแบบซีลวดนะฮะ ตัวนี้โช้คหลังนี่จะเป็นสีดำนะฮะถ้าเป็นตัวล้อแม็กโช้คจะเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ 125 cc นะครับเป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์วนนะครับเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Wave 125 ตัวล้อซีลวดนะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 55,530 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 55,530 บาทนะครับผมนะ ส่วนเงินผ่อนตอนนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับจ่ายรับรถแค่100 เดียวนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเดือนกันยานะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินผ่อนก็จ่าย100 เดียวนะฮะเงินสดก็ 55,530 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ก็คือตอนนี้มีเศษ30 บาทนะครับจ่าย 55,500 กับอีก30 บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายนี่เป็น LED นะครับตรงนี้นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 16 สิงหานะครับ ทุกวันนี้ก็วันเดือนปีผลิตก็ดูตรงนี้เอานะฮะ นี่ฮะเป็นสีดำนะฮะตัวนี้ปี 2023 นะฮะผลิต 16 สิงหานะครับส่วนวันนี้วันที่ 15 กันยานะครับผมนะฮะ คันนี้ลูกค้าก็จองแล้วนะครับผมนะแต่รถมานานแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้ายังไม่ได้ฤกษ์นะครับคันนี้ลูกค้ารับวันที่ 20 นะครับผม นี่ฮะ โลโก้ก็จะเป็นโลโก้แบบชุบโครเมียมนะฮะ สติกเกอร์นะฮะ ฝาครอบท่อนี้น็อตตัวเดียวนะครับตรงนี้ฮะ ฝาครอบท่อเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับข้างหลังนี่จะเป็นดำนะส่วนข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดำนะฮะพักเท้าก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าเครื่องตัวเดียวกับตัว110ไหมนะฮะตัวนี้คนละตัวนะครับเพราะว่าตัวคลัตช์ของ125นี่แผ่นคลัตช์4แผ่นนะครับส่วน110นี่3แผ่นนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายแบตเตอรี่นะครับนี่ฮะสายคู่บวกนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อตตรงนี้ตัวเดียวนะครับก็จะเห็นแบตเตอรี่เลยแล้วก็ดึงสายไปใส่นะครับ เนี่ยสีดำนะสวยนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบโทนแบบสีดำอย่างนี้ผมว่าสวยนะครับ แล้วก็ ใช้ดีนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ เนี่ยใส่ตะกร้าไฟก็สวยเลยนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรผมเองนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้นะฮะ อยู่ใกล้จังหวัดบุรีรัมย์ก็เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับ นะฮะนี่ครับสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มี 2 รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กกับรุ่นล้อซีลวดล้อแม็กก็ 57,530 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะผ้าเบาะสีดำนะครับ ตัวนี้ถังนะฮะถังนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะถังใหญ่นะครับ เติมเต็มถังนี่สามารถขับได้ถึง 300 กว่าโลนะครับ เพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันของ Wave 125 ตัวนี้ก็อยู่ที่ 71.4 นะครับ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ราคาที่ติดมากับรถนี่ 54,300 นะครับ อันนี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะ แต่ว่าของเรานะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนนะฮะพร้อมภาษีพรบก็ขายอยู่ที่ 55,530 บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็น U-Box ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะฮะได้ 1 ใบนะครับ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ หรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปีนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับ ก็คือครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลเมตรนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะเคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี้ ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเรานะฮะขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 55,530 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ